มามามาจะมาหาใหม่หมด
เดินทางปลอดภัยนะคะคุณแม่
เข้าและร่ำรวยค่ะนะมีแต่ให้สุขภาพเข้มแข็ง
เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะคุณแม่ ไปเดี๋ยวไปส่งขึ้นรถแม่
เจ้าลูกก็คือกัน
อืมค่ะขอบคุณแม่ค่ะ
ขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจนึก
ค่ะแม่
ก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ค่ะสปป.ลาวก็เคยไปเที่ยวแล้ว
เด้อ
นี่นี่ไงใบสีที่จะทำนะแม่ นี่ไงในใบสีที่จะตั้งองค์ปู่จ้ะมาจากอุบลเอออำนาจเจริญ
โอ้อำนาจแต่อำนาจเจริญ
จ้ะนี่เมเดย์อยากไปเรียกเมเดย์ให้แล้วแม่เพิ่นไปเรียกเมเดย์ให้แล้วค่ะ
จ้านั่นแหละอยาก
อืมไปเรียกให้แล้วค่ะ
มาไกลก็อยากเจอ
ใช่ใช่อันนี้เป็นเป็นไกด์เป็นเป็นไกด์นำเที่ยวใช่ไหมคะ
อันนี้โซเฟอร์
โอ้อันนี้โชเฟอร์อุ้ยตายเป็นทั้งโชเฟอร์เป็นทั้งไกด์โอ้ยดีจังเลยเนาะ
เป็นไกด์ลูกสาวเป็นโชเฟอร์
โอ้ยดีมากเลย
จะได้พาฝั่งนู้นละมา
โอเคโอเคค่ะอุ้ยดีใจเด้อนี่มา
ก็ดีใจแล้ว
ดีใจมากที่แม่แม่มา
จะมาบ่อยๆนะ ไม่ค่อยมาครั้งเดียว
เพราะว่ายายเห็นคอมเมนต์ในยายนะมีภาษาลาวเยอะมาในช่องยายนะยายก็ดีใจดีใจ
จำได้นะ
เอฟ ซี เอฟ ซี
ตัวจริง
เอฟ ซี ตัวจริง
ว่าได้มาแล้วผมอยากเห็นเมเดย์อยากเห็นพี่เน่ง
ไม่ได้กำลังจัดของอยู่
แกอยากเห็นหน้านิดหนึ่งเพิ่นได้มาแล้วเพิ่นมาจากประเทศลาวอ่ะแกก็เลยอยากเห็นหน้า
ลาวค่ะมาจากลาวเวียงจันทน์
มาจากนครหลวงเวียงจันทน์เลย
จากนครหลวงเวียงจันทน์
นี่ไกด์นำเที่ยวนี่คนขับรถด้วยเพิ่นเป็นไกด์
จ้าสวัสดีจ้า
หน้าพามา
ต่อไปจะได้มาเรื่อยๆแต่ก่อนไปกกอกสองเที่ยวสามเที่ยวกกอกสองเที่ยวสามเที่ยวไปพาทัวร์ไป
เพิ่น เพิ่นอยากเห็นหน้าไม่ดีเห็นหน่อยนึงก็เอาบอกโอ้
เออเพิ่นมาจาก
กำลังไปเอิ้นให้
ไม่อยู่
ดีใจได้เลยก่อน
เอาอีกเทปนึงก็ได้
บ๊ายบายนะพี่เน่งขอให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะ
ค่ะ แม่ก็ขอเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนเลยนะคะ ขอปีใหม่นี้ก็ขอให้โชคดีทุกคน นี่แม่ตู้แม่ตู้แม่ตู้
หน่อยก่อน
อ่าเดี๋ยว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 พี่เนงพี่เนงพี่เนง
พี่เนงพี่เนง
พี่เนงขอแป๊บนึง
ขอแป๊บนึงค่ะ
พี่เนงขอหน้าปกหน่อย
ขอหน้าปก
กอดกอดเมื่อกี้น่ะ
กอดแม่ตู้น้อยหน่อยเออขอกอดแป๊บนึง
โอ้ยสุดยอดเลย
ไม่เป็นเหมือนเป็นตุลาด้วย
เออจ้ะเดี๋ยวจะได้มาอีกมาอีก
จ้ะโอ้ยเก่งมากเลยนะแม่เนาะคุณเดินทางปลอดภัยด้วยแม่เด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อโอกาสหน้าเจอกัน
ใจจ้ะแม่ขอบคุณค่ะ ดีใจน้ำเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
โอ้ยมาจากสปปลาวจ้าเดินทางปลอดภัยค่ะแม่แม่
ขอให้คนติดตามเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะสาธุสาธุกัน
จ้า จะได้มาอีกได้มาหากัน
โอ้โชเฟอร์สวยด้วย
จ้า
เป็นไกด์ด้วยเป็นโชเฟอร์ด้วย โอ้ยหนูเก่งมากเลยนะคะนี่
ค่ะไปก่อนนะคะ
แล้วมันออกจากนี่แล้วไปไหนต่อคะ
เดี๋ยวนี้เราก็จะไปคำชะโนดแล้วก็เข้าหนองคายค่ะ
อ๋อไปคำชะโนด
ข้ามฝั่งเลย
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ บ๊ายบาย วันนี้ก็ทำใบสีนะคะ เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ อุ้ยดอกไม้สวยจังเลยนะคะ ดอกไม้สวยมาก อู้ สวยจริงๆนะคะ